อย่างฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยห้องนี้มันนรกจริงๆเลย ห้องนี้มันนรกจริงๆเลย เฮ้ยเดี๋ยวจะต้องแปลงร่างแหละแปลงร่างคาถาถอดจิตแยกสีร่างช่วยกันทำงาน เฮ้ยพวกนาย หวัดดีเออหวัดดีรับฉันเป็นมิสเตอร์ฟักทองฉันเป็นมิสเตอร์ฟักทองไปทำความสะอาดจิตจะต้องไม่หลุด หืม เอ้ย อะไรเนี่ย เยลลี่ เยลลี่ชื่อ วันนี้เนาะเรามาห้องเรียนเนี่ยกินขนมก่อนละกัน เอ็งมันดื้อด้านมากๆเลยนะกินขนมเนี่ยเออ ใครมาสายนั้นน่าดู อีหยางมาทำอะไรบนนี้น่ะ พวกเรามากินขนมค่ะ กินขนมได้ยังไงไปขึ้นห้องเรียนคุณครูนกเล็กหนูหิวอยู่ค่ะ อืมไปห้องเรียนได้แล้วถ้าครูไม่ไปผมจะเสกให้กลายเป็นไร้ศีรษะมนุษย์ลอยได้ ไม่นักเรียนอย่า คุณครูนกเล็กกลัว <laughs> นี่นายทำได้ไงอ่ะอ๋อฉันรู้แหละ ตัวอย่างก่อนหน้านี้เฮ้ยวันอุ้ยนั่นมันอะไรเนี่ย รู้แหละ พลังจิตต้องมีวิเศษ นี่ไง ถ้าหากกดปุ่มแดงเราจะมีพลังจิต และมีพลังวิเศษอู้ชำนาญด้วย เฮ้ย มีพลังทำงานการและ จะต้องทำได้แน่นอน อู้ของฉันก็ต้องเป็นเหมือนกันด้วยนักเรียนช่วยด้วยนักเรียนช่วยด้วย จงอยู่นิ่งๆโอ้ยกูไปก็ได้ฮะ แค่นี้ก็ไม่ต้องไปยุ่ง คือทำได้ผลจริงเหรอเออใช่ อือหือพลังคือไม่มีแบบจิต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 ใจใจใจเลยเหรอ เออ แหมจะพูดปากฉี่เลย อืม โอ้ยอะไรเพื่อนๆจะมาเนี่ย มาเร็วค่ะ เฮ้ยพวกนายหวัดดี อ้าวหวัดดีพวก โอ้โหมาแล้วไป มาเลยอุ้ยเกือบมาสายเลยนะ อ่านักเรียนเดี๋ยวคุณครูนกเล็กจะเช็คชื่อนะอ่านักเรียนชื่ออะไร อ่าบวงหนึ่งมาค่ะ มิสเตอร์ฟักทองมาครับมะลิมาค่ะ เรดมาครับผม เอเลี่ยนมาครับ กระต่ายมาค่ะสายแครอท จะแครอท มะลิมาค่ะกัมมี่มาจ้า นายชายหาดผมบอกครับสายบอลชิวๆ อ่ะครบแล้วนะ เดี๋ยวเราจะจะเรียนการปลูกผักนะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักสวนปางเกษตรเราก็ต้องปลูกผัก เฮ้ย อยากเลือกผักนี้เลย อ่านักเรียนเดี๋ยวคุณครูจะเอาแครอทมาวางไว้ตรงนี้ได้เดี๋ยวเขียนขั้นตอนที่หนึ่งแครอทโอเค แครอทตรงหายซะ เอ้าแครอทไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยแครอทหายไปไหนนักเรียนเห็นแครอทคุณครูไหมไม่เห็นสิ อ่านักเรียนบึงบึงบึงอ้าวบึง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 อีกแล้ว โอ้ย อะไรเนี่ยนักเรียน แค่รีวิวแค่นี้ก็หมดคาบเลยเหรอโอ้ยไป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 พักเบรกได้ค่ะค่ะค่ะ โอ้โห นี่มันอาหารดองหรือว่าอาหารอะไรเนี่ยไม่อร่อย อาหารซุกกลายเป็นอาหาร อาหารสปาเกตตี้โอ้โหอาหารสปาเกตตี้อร่อยเยิ้มๆเลยเฮ้ยนายเอาสปาเกตตี้ไปจากไหนอ่ะฉันมีจิตพลังวิเศษโอ้โห เธอนี่มันสุดยอดจริงๆเลย ไม่เป็นไรฉันมันเทพอยู่แหละ เออ เธอทำได้ไงอ่ะก็ฉันทำได้ไง โอ้ยประตูมันล็อกได้ไงเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยชอบกวนดีนักมายุ่งอะไรกับกระดาษฉันเนี่ยอืมฉันเพิ่งพับจรวดไปล็อกไอ้มิสเตอร์ฟักทองไม่เข้าเลยเฮ้ยพวกหนึ่งฉันขอโทษนะ พลังประตูต้องเปิด มาแล้ว เออสวัสดีค่ะสวัสดี เอ้าเธอนั่งหน้าเป็นนั่งหลังเออ อ่านักเรียนจะเรียนเป็นแถวค่ะ อ่านักเรียนจะเรียนเป็นแถวแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูนะคะจะมาเรียน เรียนวิชาการงานนะคะวิชาสุดท้ายนะคะอ่านักเรียน คุณครูครับอะไรมิสเตอร์ฟักทองผมปวดขี้ครับก็ ไม่ให้ขี้ค่ะโอ้ยคุณนกเล็กใจเลย จงเสกให้เป็นรอยศีรษะ มนุษย์เหนือ ลอยได้ ไอ้นักเรียนคุณครูจับกระได้ไหมเลยเฮ้ย มันเป็นปาฏิหาริย์ได้ไงอะไม่รู้เฮ้ย เฮ้ยคุณครูลอยกลางอากาศได้ เอ้ยเอ๊ะ เฮ้ย กูเป็นอะไรเนี่ย ตอนบ่ายสามอ่านักเรียนตอนนี้ก็บ่ายสามแหละเดี๋ยวคุณครูจะปล่อยนะ อ่าวันนี้ไม่เรียนพิเศษวันนี้ฮะก็จะมีเวรฮะเวรวันอังคารก็จะมีมะลิบวงหนึ่งเรดแล้วก็มิสเตอร์ฟักทองด้วยอ่ะ พวกที่เหลือเหลือกลับไปบ้านไปเล่นอะไรก็ได้แหละครับ ห่วย ห่วยต้องทำอีกแล้ว นี่มิสเตอร์ฟักทองไปทำคนเดียวนะเดี๋ยวฉันเที่ยวเล่นก่อนโดดเรียนอ้าวเฮ้ย พลังจิตแยกร่าง ฟิงเฮ้ยนายหวัดดีเออหวัดดีเพื่อนโอ้ หวัดดี จงทำทำงานบ้านไปเก็บกวาดขยะเริ่ม ฮัลโหลเลย เยลลี่ เยลลี่เฮ้ยเป็นไรอะไม่รู้ แล้วใครเนี่ยไม่มีใครนะ เสร็จแล้วครับเจ้านาย ไปทิ้งขยะครับเจ้านายเจ้านายครับเจ้านาย เสร็จแล้วครับไปถูพื้นครับเจ้านาย อ๋อเสร็จแล้ว โอ้โหอย่างเท่เป็นไงล่ะ นี่มิสเตอร์ฟักทองฉันอยากให้เธออะพับกระดาษจรวดจรวดเครื่องบินอะพับได้ไหมได้สิ จรวดเครื่องบินล่อนไกลฟี นี่ มาปากันมิลล่าเออค่านี้ก็สูง เองแหละแพ้ เฮ้ยใครว่าแพ้ ฉันจะต้องสูงแน่ เอาฉันได้น้อยอ่ะ ฉันจะต้องสูงพลังจิตให้สูง โอ้ยโอ้ยมันเวียนหัวโอ้ย นี่คือเครื่องบินอรรถรสที่เร็วที่สุดในโลก โอ้โหมันบ้าไปแล้ว เครื่องบินของฉันมีพลังเหนือผืนน้ำทำได้ดีมากๆเลย ฮึม นี่เธออะไรมันอยู่บนหัว เฮ้ยมะลิมะลิอะไรเหรอบนหัวของ ของ นาย มิสเตอร์ฟักทองเนี่ยเขียนว่าว่าพลังจิตจิตทำได้สักอย่างเราถอดไหมเฮ้ยอย่าถอดนะไม่นะเราไม่มีพลังจิตทำให้คุณครูลอยได้ไม่ไม่ไม่ เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยเอาเรสมายืนอะไรตรงนั้นเล่าทำเวรสิเอามันก็ทำแล้วเอาไปทำสิอะไรอ่ะเมื่อกี้ เวรตะไลเราก็ทำแล้วดิใช่เมื่อกี้เราก็ถูแล้วนะเห็นกำเห็นเมื่อกี้ไปถูนะ อืมใช่ ใช่ อุ้ยลืมกระเป๋าเลย พวกนายนะพวกนายเนี่ยลืมกระเป๋าฉันอยู่ได้อะไปแล้วอ้าว เฮ้ยมิสเตอร์ฟักทองรอด้วยโอ้ยรอด้วยไปรอด้วย ทุกคนอย่าลืมติดตาม อี พี ที่สามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เฮ้ยเพื่อนกลับมาไปถูห้องได้แหละเออได้เลย